สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ e football นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว ตัวที่มีชื่อว่า Neymar Junior นั่นเองอ่า Neymar Junior แล้วนี่เป็นเนย์มาร์ร่างละอ่อนนะครับ ร่างสมัยอยู่ซานโตส เอฟ ซี นะครับ อ่าอยู่เล่นเล่นอยู่กองหน้านะครับ ตัวนี้โอเค มาดู stat กัน ผมอัพ stat ประมาณนี้นะครับ อ่า ทางด้าน attacking ก็ เก้าสิบห้า เลยเต็มๆนะครับ เอ่อ การจบสกอร์ เก้าสิบ ถือว่าสูงนะ เออ ถือว่าสูงเลย แล้วก็ตัวเนย์มาร์นี่ค่อนข้างจะพลิ้วนะครับ speed แปดสิบเจ็ด เลย ผมว่าเร็วนะ แปดสิบเจ็ด เออ ก็เร็วนะเว้ย ใช่ ส่วน acceleration นี่ เก้าสิบหก นะครับ แล้วก็เรื่อง balance นี่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะ ถือว่าค่อนข้างดีนะ ไว balance บอลได้ดีนะครับ ใช่ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปเล่นสักแมตช์หนึ่งแล้วกันเนาะ เออ เล่นกับบอท <laughs> ครับ เล่น เล่นกับบอทแล้วยัง ยังไม่เก่ง ยังไม่เก่ง ยังไม่ช่ำ ยังไม่ช่ำนะ มาเริ่มกันเลยพวกเรา เราแข่งกับอะไรอะ ประจวบปะ ไปปะ ฟานได โอ้โห ส่งติดเจริญละ เจมส์ บูโน่ บอลที่บูโน่ครับ ส่งยาวทางเมสซี่ เมสซี่หมุนอย่างนี้ หมุนกลับหาช่อง หาช่อง เนย์มาร์อยู่ด้านหลังตรงนี้ เนย์มาร์โดน โอ้โห เนย์มาร์โดนแทงไม่อยู่นะ เมสซี่ครับ เมสซี่ส่งทางเนย์มาร์ เนย์มาร์ปั่นไป โอ้โห ประตูแรก มาแล้ว มาแล้ว เนย์มาร์ ประตูแรกครับ ปั่นเข้าไป เมสซี่หาช่องได้ดีครับผม โอ้โห โอ้โห ประตูแรก คุณพระ แฟรงค์ส่งมาเมสซี่ เมสซี่หาช่องครับ ต่อส้นไม้เนย์มาร์ได้เนย์มาร์ปั่นครับ โอ้โห หนึ่งศูนย์ครับ นำก่อนหกนาทีครับ หนึ่งศูนย์ชิวๆครับ หกนาที เหี้ย เอาละ เฮ้ย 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 เหมือนจะหลุดครับ อ่า แต่แฟรงค์แย่งได้ ไปแล้วเว้ย ดิวเนลเมสซี่ อุ้ยเชี่ย โดนแทง ไปเชี่ย ล้ม อุ้ย ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกไอ้น้อง เป๊ปตันนะครับ อุ้ย เชี่ยแล้ว แล้วฟานไดมาดักพอดี สวย อุ้ย อุ้ย บูโน่ส่งกลับ โทนี่ ยาวมา อยู่ในเซฟ รับบอล อุ้ย เชี่ย มันจะสไลด์กูนะ ไอ้เชี่ย อุ้ย สวยเพื่อน เจมส์ เจมส์หาช่อง อุ้ย เชี่ย ติดตีนไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โทนี่ดำมง แฟง ยาวมา ยาวมา บอลที่เนี่ยมา ซิกแซก อุ้ย โอ้โห ซิกแซกสวย ปั่นเลยเว้ย โอ้โห ไกลไปนิดนะ เออ หลุดมาอย่างนี้ ไป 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 อุ้ย ไอ้สัส เดี๋ยวเราส่งยาวไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยว เออเออที่เขาเสียงเฮ้ย เอ้ยผมว่าเอาเอาเอาสกอร์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งแพ้ บูโน่โอ้โห เฮ้ย เชีย แบบไหนอะไรเออผลระบบครึ่งแรกพอดีฮะหนึ่งศูนย์จาก เนย์มาร์ ว่าเนย์มาร์ก็ดีนะมี speed เร็วแต่ผมว่า เออมันไม่ค่อยแข็งเนาะเออส่วนมากคนมันเยอะเฮ้ยเนย์มาร์ยังนะ โอ้โหแล้วหมุนมาอย่างนี้เนย์มาร์ยิงเข้าไปโอ้โห แม่งเอ้ยไม่เข้า finishing มึงเก้าสิบอะไอเนย์มาร์ เนี่ยเต็มข้อครับโอ้โห ชนเสาว่าไปอย่างอันนี้แม่งไม่โดนเลย เฮ้ยสวยสวยฟันได้ สวยฟันได้ ส่งกลับส่งกลับก่อนให้เนย์มาเนย์มาซิกแซกซิกแซกเฮ้ยโอ้โหหมุนโยกโยกเนย์มาโยกเฮีย แม่งเอ้ยจะ power shot ซะไหนเนี่ยแม่งลืมไปอุ้ยจิ้มมาอย่างนี้ฟันได้สวยครับ เมสซี่ยาวเนย์มาครับโอ้เชี่ย ไม่เป็นไร ตัวนี้ดำโมง อุ้ยได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ กูกูกูไม่อยากหนึ่งหนึ่งอ่ะตอนนี้เข้าใจไหมสักสองศูนย์ได้ไหมอุ้ยสวยฟันได้ ฟันได้ฟันได้วันนี้แทงดีว่ะแทงดีกว่าเล่นคนเดียวเยอะเลย เฮ้ยลุงแฟงมาครับลุงแฟง เฮ้ยใครจะเตะ เตะเตะอะไรกันไม่ใช่เฮ้ยเนย์มาโอ้โห ไอ้เหี้ยล้ำหน้าไอ้สัส เกือบเท่แล้วลืมไปนะแล้วแม่งล้ำหน้า ฝั่งตรงข้ามเอาแล้วโดนเป๊ปแย่งอย่างนี้เป๊ปวิ่งไปยาวเลย ลีโอได้มาเนมาฉีกฉีกครับเฮ้ย เนมาฉีกมาสัตว์เต็มข้อ ไม่เข้าไอ้เหี้ย เฮ้ย finishing เก้าสิบจริงไหมเนี่ย ฝั่งไหนโบงมาครับโบงมาเนมาได้บอล ยาวมาให้ทางแฟรงค์เชี่ยติด เอ้ยติดตีนมาแล้ว แล้วไฟลุกติดไฟลุกโอ้โหโอ้โห มาลุมมาตุ้มอย่างนี้ เอ้ยสวย เชี่ย แทงมันเอ้ยแทงไม่โดนเจมส์ ดอกกันมาเยี่ยม เมซี่หมูเนมาเนมา what the fuck วิ่งวิ่งมาวิ่งมาอย่างนี้เนมาปั่นได้เปล่าเชี่ยเอ้ยล้ม แต่กี้แม่งหลุดมาได้ไงไม่รู้นะเนมา อุ้ยเจมส์สวย แฝงหลังเพื่อนเอ้ยหม่งมาอย่างนี้ดิ แต่ไม่ได้ว่ะ เริ่มเริ่มเหนื่อยแล้วกองหลังกู แฟงบูโน่บูโน่ยาวเมซี่เมซี่หาช่องเนมาครับวิจัยเฮียแม่งติดคนอยู่นี่ว่ะ โอ้ โอ้โหเอาแล้วครับแล้วถัดฝั่งฝั่งตรงข้าม เลี้ยงดีเหลือเกินเลี้ยงดีเหลือเกิน เลี้ยงเลี้ยงดีเหลือเกิน เอาเอาทดเวลาจะโดนหรือเปล่า เชี่ยเชี่ยทดเวลา the fuck โดนด้วยเหรอ ท่านผู้ชมโอ้ ทดเวลาหนึ่ง โอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ลาไปก่อนนะขอบคุณครับ